สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมหน้าต่างเปิดปิดอัตโนมัติ ตามฝนและแสงนะฮะควบคุมด้วย Arduino Uno ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ครับ ATmega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวรีเลย์ขนาด 2 Channel ครับที่ต่อกันเป็นแบบ H-bridge ครับเพื่อทำหน้าที่ในการกลับทางหมุนของตัวมอเตอร์ครับซึ่งตัวมอเตอร์นะฮะที่เราใช้ไว้สำหรับในการเปิดปิดหน้าต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างบานเกล็ด หน้าต่างบานเลื่อนนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งผ้าม่านอัตโนมัติ ก็จะใช้เป็น DC Gear Motor ครับโดยเราจะอาศัยนะครับการกลับทิศทางการหมุนของตัวมอเตอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดปิดหน้าต่างดังกล่าวนั่นเองครับโดยตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้นะก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะฮะสำหรับตัวแรกครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับฝนครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของอิเล็กโทรดนะครับตามที่เห็นนี่เลยก็คือเป็นลักษณะของขั้วบวกและขั้วลบครับเมื่อมีฝนตกนะฮะลงมาบนเซ็นเซอร์ครับก็จะทำให้ค่าความต้านทานของตัวเซ็นเซอร์ลดลงครับส่งผลให้นะครับตัวบอร์ดขยายของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับส่งสัญญาณอนาล็อกไปยังขา A0 ของตัว Arduino Uno ครับทำให้เราสามารถที่จะทำการเขียนโปรแกรมได้ว่าถ้าเกิดนะครับสัญญาณอนาล็อกปริมาณเท่านี้ ให้ทำหน้าที่นะครับสั่งให้ตัวมอเตอร์นั้นหมุนไปทางด้านหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ในการปิดหน้าต่างครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกค่าความต้านทานของตัวเซ็นเซอร์ก็จะสูงขึ้น ก็จะทำให้วัดแรงดันได้อีกค่าหนึ่ง ก็จะทำให้นะครับสามารถทำการเขียนโปรแกรมเพื่อกลับทางหมุนของมอเตอร์ เพื่อทำหน้าที่ในการเปิดหน้าต่าง เพื่อเอาไว้สำหรับในการรับลมหรือระบายความร้อนได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นนะฮะเราก็ยังมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ LDR ครับซึ่งเป็นค่าความต้านทานแปรค่าแสงครับถ้าเกิดว่ามีแสงเข้ามาตกกระทบกับตัวเซ็นเซอร์ LDR นะครับที่อยู่ทางด้านหน้ากล่องก็จะทำให้ค่าความต้านทานของตัว LDR นั้นลดลงครับส่งผลให้ตัวนะครับแรงดันที่เราได้ทำการ pull up ค่าความต้านทาน 1K เอาไว้ ลดลงไปด้วยนะครับทำให้สามารถที่ทำการเขียนโปรแกรมและอ่านค่าสัญญาณอนาล็อกตัวนี้ เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของมอเตอร์ได้เหมือนกับการรับค่าของฝนนั่นเองครับนะซึ่งมอเตอร์ที่เราใช้ก็จะเป็น DC Gear 12 โวลต์ครับ ฉะนั้น power supply ที่เราใช้ก็จะเป็น 12 โวลต์ด้วยครับ โดยเราจะใช้ในส่วนตัว power supply ประมาณ 12 โวลต์นะครับ กระแสไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์ครับ เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานของตัวโปรเจกต์ดีที่สุดเนื่องจากว่าตัวมอเตอร์ในขณะที่มันทำงานเนี่ยมันก็จะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับ เราก็จะทำการเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่นะครับมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะฮะห้ามสลับกันเด็ดขาดครับ ตัวแรงดันในส่วนนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งจ่ายไปยังหน้าสบายของรีเลย์ซึ่งต่อเป็นแบบ H-bridge และจ่ายให้กับตัวมอเตอร์ โดยการหมุนกลับที่ทางและส่วนหนึ่งครับก็จะผ่าน regulate ของตัวบอร์ด Arduino Uno แปลลงมาเหลือประมาณ 5 โวลต์เพื่อเลี้ยงเซ็นเซอร์เลี้ยง LDR รวมถึงบอร์ด Arduino Uno เองนั่นเองครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับแผงวงจรภายในนะฮะเราก็จะทำการเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับ เพื่อคงทนในการใช้งานนั่นเองครับ สามารถที่ทำการติดตั้งกับตัวหน้าต่างผ้าม่านหรือแม้กระทั่งหน้าต่างบานเกล็ดให้สามารถทำการเปิดปิดอัตโนมัติได้ตามฝนและแสงนั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็เป็นเรื่องยากครับในที่เราจะเตรียมมอเตอร์ไว้สำหรับในการทดสอบ ให้สังเกตที่ทางการหมุนของมอเตอร์นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นและ LDR นั่นเองครับ เมื่อเรานะทำการทดสอบก็จ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ครับ สักครู่นะครับ นะครับเมื่อกี้พอดีผมเสียบปลั๊กผิดครับนี่เราเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ขั้นแรกครับถ้าเกิดยังไม่มีฝนตกนะครับตัวเซ็นเซอร์แห้งอยู่มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านเปิดหน้าต่างก็คือหมุนไปทางด้านขวาจนกว่านะครับตัวหน้าต่างจะไปดันในส่วนของตัว limit switch ครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหน้าต่างนั้นหมุนไปเกินนะครับเดี๋ยวลองดูครับผมจะใช้ตัวหนีบนะครับหนีบเป็นการจำลองนะครับ สักครู่นะครับ พอดีมันจะยากนิดนึงครับเพราะว่าผมใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นลักษณะของ limit ตัวนี้นะครับมันก็จะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ผมใช้มือดีกว่าครับ นะครับถ้าเราเอามือบีบไว้นะครับตัวมอเตอร์ของเราก็จะหยุดครับเพื่อนะครับให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดมาให้เกิดการหมุนเกินเกลียวของเรานั่นเองครับและในขณะเดียวกันครับถ้าสมมุติว่ามีฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้ผมได้ใช้ในส่วนตัวหนีบเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เกิดฝนตกขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอมันหมาดใส่ที่ตัวเซ็นเซอร์แปะที่ตัวเซ็นเซอร์รับฝนก็จะเห็นว่ามอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านซ้ายมือเพื่อทำหน้าที่ในการปิดหน้าต่างของเรานั่นเองครับจนกว่านะครับตัวหน้าต่างของเรานั้นจะไปดันนะฮะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ครับ ก็จะทำให้มอเตอร์นั้นหยุดหมุนเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหน้าต่างนั้นหมุนเกินเกลียวก็จะเกิดความเสียหายในขณะที่หน้าต่างนั้นเคลื่อนที่ไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวหนีบเอาไว้นะครับสักครู่ครับ ครับถ้าสมมุติว่านะครับฝนนะครับหยุดตกแล้วนะครับก็คือเซ็นเซอร์แห้งแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามอเตอร์หมุนกลับไปอีกด้านหนึ่งนั่นเองเพื่อทำหน้าที่ในการเปิดหน้าต่างอีกเช่นเดิมนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานตาม sequence ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไม่มีฝนตกนะครับแต่มีแสงแดดเข้ามาจ้ามากซึ่งในที่นี้ครับผมจะใช้ในส่วนตัวไฟฉายในการฉายไปยังตัว LDR เซนเซอร์รับแสงของเรานะครับ นี่ผมเป็นไฟฉายนะ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่งครับ เพื่อทำหน้าที่ในการปิดหน้าต่างเช่นเดิมเพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดอันรุนแรงนะครับเข้ามาในห้องก็จะเกิดนะครับความร้อนได้ฉะนั้นนะครับการปิดหน้าต่างของเราจึงปิดได้ใน2กรณีก็คือมีแสงมากเกินไปแต่ฝนไม่ตกและถ้าเกิดฝนตกก็จะปิดหน้าต่างเช่นกันครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จนกว่านะครับตัวบานหน้าต่างเราจะไปดันตัว limit sensor อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะทำให้มอเตอร์ของเรานั้นหยุดหมุนโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ตามนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน ฉะนั้นครับเราจึงสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นนะครับ เครื่องเปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นบานเกล็ดผ้าม่านหรือแม้กระทั่งหน้าต่างเลื่อนได้นั่นเอง โดยการเปลี่ยนตำแหน่งและการติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์และมอเตอร์ได้นั่นเองครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบเปิดปิดหน้าต่างอัตโนมัติตามฝนและแสงแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ